น้ำตก 7 สาวน้อยที่มีอยู่ทั่วโลก เราได้เห็น คลิปแล้วก็ภาพสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อ Seven Sister เนี่ย โดยเฉพาะน้ำตกเนี่ย ตอนแรกเราก็เข้าใจว่ามีสัก 1-2 ประเทศนะรวมไทยเป็น 2-3 ประเทศอะไรเงี้ย แต่พอเสิร์ชดูเนี่ยพบว่า น้ำตกที่มีชื่อว่า Seven Sister เนี่ย เยอะมาก แล้วก็สถานที่ที่ เกี่ยวกับ ชื่อ Seven Sister เนี่ย หรือ 7 พี่น้อง อะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างเยอะ เราว่ามันน่าจะมาจากคติความเชื่อเก่าๆของมนุษย์เรา ที่อาจจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ การ กำเนิด การตาย หรือ ความเชื่อเกี่ยวกับดวงดาว เท่าที่ค้นหาดูเนี่ยพบว่ามีทั้ง ที่มาจาก คติด้านดาราศาสตร์ ก็คือเกี่ยวกับตำนานดวงดาวต่างๆ แล้วก็มีทางด้านโหราศาสตร์ อาจจะเป็นแบบ ฤกษ์หรือสถานที่เกิดของอะไรบางอย่าง แต่ในไทยนี่ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนี่เท่าที่ เจอในเบื้องต้นก็คือ มี ผู้หญิงจมน้ำ ที่นั่น7คนอะไรเงี้ย ก็เลยเป็น7สาวน้อย แต่เราว่าคำนี้เนี่ยมันไม่ได้บังเอิญเป็น ตั้งขึ้นมาต่างคนต่างตั้ง น่าจะเป็นเพราะว่าไอ้คติความเชื่อพวกนี้มัน เดินทางไปพร้อมๆกับการที่มนุษย์มันอพยพไปเรื่อยๆ ทั้งนิทาน ทั้ง ตำนานหรือความเชื่อพวกนี้มันก็เลย มีจุดเชื่อมโยงกันคล้ายๆกัน หรือบางที่เนี่ยอาจจะตั้งไปอาจจะบอกว่า เป็นเพราะว่า มีน้ำตกอะ ไหลลงมา7ทาง หรืออะไรอย่างนี้ก็ตาม แต่ที่จริงเราว่าไปดูแล้วมันก็ไม่ใช่7ทางนะ <laughs> คือเราเห็นแบบหรือมันอาจเมื่อก่อนตอนเริ่มต้นมันอาจจะมี7จริงๆก็ได้อะไรเงี้ยแต่เราว่ามันอาจจะ ผูกโยงไปกับความเชื่อเรื่องผู้หญิงการให้กำเนิด เกี่ยวกับน้ำ ดังแล้วเพราะว่ามัน ไม่ได้ถูกไปตั้งเป็นสถานที่อื่นๆเยอะเท่ากับ น้ำตกมันเลยมีความเชื่อมโยงของความเชื่อ ตรงนี้ค่อนข้างเยอะสำหรับใครที่ ยังไม่มีเป้าหมายว่าจะไปเที่ยวไหนลองทำเป็น quest จะไปแบบ Seven Sister Fall ทั่วโลกอะไรเงี้ยเท่าที่เจอนี่รู้สึกจะมี 7-8 ที่เลย หรือถ้าเกิดมันมี7ที่มันก็จะบังเอิญมากแต่คิดว่าคงเยอะกว่านั้นนะเท่าที่ search ดูเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันจะมีทั้งชื่อทางการแล้วก็ชื่อท้องถิ่น ที่ ที่เคยถูกเรียกว่า Seven Sister หรืออะไรแบบนี้อยู่ด้วยเหมือนกัน คือแบบ ชื่อนี้นี่โหแบบโหลจริงๆอาจจะโหลครบโหลจริงๆ ต้องลองไป รวบรวมดูอันนี้เท่าที่ search เบื้องต้นเนี่ยน่าจะมีประมาณ5ที่เท่าที่ดังๆอ่ะ5ที่แล้วก็อีก 4-5 ที่เลยที่อาจจะคนไม่ได้รู้จักเท่าไหร่แล้วก็อย่างที่บอกอาจจะเป็นชื่อเก่า หรือว่าชื่อท้องถิ่นที่คนเฉพาะคนท้องถิ่นเรียกกันอะไรอย่างเงี้ย